เข้าสู่ครึ่งปีหลังด้วยความสดใสของบรรยากาศการลงทุนที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ แต่ข้อมูลภาพเศรษฐกิจของแต่ละมุมโลกจะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น มาติดตามพร้อมกันกับบลจ.กรุงศรีค่ะ เริ่มกันที่สหรัฐอเมริกานะคะ เอฟ โอ เอ็ม ซี นั้นมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับใกล้ศูนย์ โดยคณะกรรมการเกือบทั้งหมดนั้นคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะคงที่ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระบุนะคะว่าจะรักษาปริมาณการเข้าซื้อตราสารหนี้ให้เท่ากับปัจจุบันเป็นอย่างน้อย เพื่อเป็นการสนับสนุนตลาด นอกจากนี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐยังออกมาเน้นย้ำค่ะว่าเฟดจะใช้มาตรการทุกอย่างที่สามารถทำได้จนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัว แล้วผู้จัดการกองทุนล่ะมองตลาดสหรัฐอย่างไร ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นสหรัฐยังคงปรับตัวสูงขึ้นถึงแม้จะมีความเสี่ยงในตลาดมากขึ้นก็ตามโดยตลาดนั้นได้รับแรงสนับสนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีกว่าคาด โดยเฉพาะการจ้างงาน หลังมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ อย่างไรก็ตาม นักลงทุนยังคงต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดรอบที่สองในหลายรัฐ โดยจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องของความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐที่อาจกลับมาได้ ดังนั้นนะคะ ผู้จัดการกองทุนจึงขอคงมุมมองการลงทุนต่อตลาดสหรัฐเหมือนกับเดือนที่ผ่านมาค่ะ ขยับมาดูกันต่อที่ยุโรปกันบ้างค่ะ ดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สะท้อนถึงการฟื้นตัวของความเชื่อมั่นในทุกหมวดธุรกิจ โดยยอดค้าปลีกในเดือนพฤษภาคมนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดตามสถิติ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยอดขายส่วนใหญ่นั้นยังคงปรับตัวลดลง ส่วนตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรกของยุโรปนั้นหดตัวลงนะคะ โดยอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คือขนส่งแล้วก็การท่องเที่ยวนั่นเองถ้ามองในภาพตลาดแล้วนะคะ ตลาดยุโรปนั้นปรับตัวดีขึ้น หลังจากหลายพื้นที่มีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปยังได้มีการเพิ่มปริมาณการเข้าซื้อสินทรัพย์อีก หกแสนล้านยูโร และยืดระยะเวลามาตรการต่อไปจนถึงกลางปีหน้า เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดยุโรปนั้นอาจต้องระวังความเสี่ยงจากภาวะหนี้ต่อ จี ดี พี ที่อยู่ในระดับสูง และการกลับมาระบาดรอบสองเลยทำให้ผู้จัดการกองทุนนั้นยังมีมุมมองระมัดระวังมากขึ้นสำหรับการลงทุนในยุโรปนั่นเองค่ะ ดูกันต่อกับจีนนะคะว่าภาพรวมเศรษฐกิจล่าสุดเป็นอย่างไร การส่งออกเดือนพฤษภาคมของจีนนั้นปรับตัวลดลง ส่วนการนำเข้านั้นปรับตัวลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะซึ่งก็สะท้อนถึงความอ่อนแอของอุปสงค์ภายในประเทศ และราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลง การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นส่วนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่ผลกำไรภาคอุตสาหกรรมก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามเป็นครั้งแรกในปีนี้ ผู้จัดการกองทุนนั้นมองตลาดจีนอย่างไร หลังจีนนั้นยังคงทยอยผ่อนคลายนโยบายล็อกดาวน์ และสามารถควบคุมการระบาดรอบสองได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ชี้ให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องทั้งในภาคการผลิตและการบริการนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางธนาคารกลางจีนเองก็ยังได้ลดดอกเบี้ยกู้ยืมระยะสั้นลง อย่างไรก็ตามตลาดจีนอาจจะยังมีความผันผวนจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ ในประเด็นเรื่องของฮ่องกง การค้าและเทคโนโลยีได้ โดยคาดว่าตลาดในประเทศอย่าง A-shares นั้นน่าจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นเลยมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นต่อตลาดจีนในช่วงนี้ และแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน เค เอฟ เอช China D และ เค เอฟ เอ China A นั่นเองค่ะ ดูกันต่อกับญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ การส่งออกเดือนพฤษภาคมของญี่ปุ่นนั้นหดตัวลงนะคะ แล้วก็นับเป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดเป็นอันดับสอง นับจากช่วงวิกฤตการเงินโลกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ โดยยอดค้าปลีกเดือนพฤษภาคมและการนำเข้านั้นก็ปรับตัวลดลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยอดค้าปลีกนั้นก็ยังถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน นอกจากนี้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนนั้นยังปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดตามสถิติด้วย ส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมนั้นปรับตัวลดลงเป็นระดับต่ำที่สุดตามสถิติที่เก็บกันไว้นะคะ โดยผลสำรวจของทันแคนนั้นได้เปิดเผยให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในภาคการผลิตเดือนมิถุนายนนั้นย่ำแย่ลงสู่ระดับต่ำที่สุดจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากข้อมูลเหล่านี้นะคะก็เลยทำให้ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรกของปีนี้นะคะหดตัวลงร้อยละ สองจุดสอง ค่ะ หลังจากที่หดตัวลงร้อยละ เจ็ดจุดสอง ในไตรมาส สี่ ปีที่แล้วนั่นเอง ผู้จัดการกองทุนมีมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่นอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าตลาดญี่ปุ่นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้เล็กน้อยตามเซนติเมนต์ของตลาดหุ้นโลกที่ขยายตัวค่ะโดยนักลงทุนนั้นคาดว่าภาพเศรษฐกิจนั้นจะค่อยๆฟื้นตัว หลังจากที่หลายพื้นที่นั้นมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ อย่างไรก็ดีก็ยังคงต้องกังวลเกี่ยวกับการระบาดรอบสองในบางพื้นที่นะคะ ดังนั้นผู้จัดการกองทุนจึงขอคงมุมมองการลงทุนต่อตลาดญี่ปุ่นเหมือนกับเดือนที่ผ่านมาค่ะ เห็นบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกดูผ่อนคลายขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ก็แน่นอนค่ะว่าถ้ามองในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจหลายส่วนนั้นอาจจะยังไม่ได้ confirm การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเท่าไหร่บรรยากาศแบบนี้บลจ.กรุงศรีจะมีคำแนะนำสำหรับโอกาสการลงทุนแบบไหน มาติดตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่กองทุน เค เอฟ จี Brand นั้นยังถือว่าน่าสนใจนะคะ และบลจ.กรุงศรีก็แนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุน เพราะถือเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพสูง เน้นหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วโลกที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เติบโตสม่ำเสมอในระยะยาว ทนทานในทุกวัฏจักรเศรษฐกิจ ทำให้กองทุนนั้นมี downside ที่น้อยกว่าตลาดหุ้นโลกเมื่อตลาดปรับตัวลดลงค่ะ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจอีกหนึ่ง sector อย่างกลุ่ม Healthcare นะคะ ก็ได้รับปัจจัยบวกจากยาใหม่ๆ ที่จะได้รับอนุมัติค่อนข้างมากในช่วงใกล้ๆนี้ โดยสามารถสร้างการเติบโตให้กับอุตสาหกรรม รวมถึงประเด็นบวกที่นายไบเดนนั้นจะได้เป็นตัวแทนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครต เนื่องจากมีนโยบายแบบเป็นกลาง ทำให้ตลาดนั้นก็คลายความกังวลต่อการควบคุมราคายา โดยบลจ.กรุงศรีนั้นแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกอง เค เอฟ Health และ เค เอฟ เอช เอช Care ค่ะอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ REIT นั่นเอง ต้องบอกว่า REIT นั้นถือว่าเป็น Yield Play Asset ที่มีความน่าสนใจช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้นปรับตัวลดลงมาต่ำมาก กองทุนนั้นเน้นลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ที่เติบโตได้ดีนะคะ อย่างเช่น Data Center Cell Tower และก็ Warehouse เป็นต้นค่ะขณะที่มีการลงทุนใน shopping mall เนี่ยไม่มากนักนะคะ ซึ่งถือว่ากลุ่ม shopping mall เองก็เป็นกลุ่มที่ได้รับผลลบจากโควิด สิบเก้า ดังนั้นแล้วนะคะบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกอง เค เอฟ จี Prop ในช่วงนี้ได้ค่ะแต่ถ้าหลายๆท่านนะคะอยากเน้นความสะดวกในการกระจายความเสี่ยงในช่วงที่ภาวะตลาดทุนนั้นยังมีความผันผวนอยู่แบบนี้ การลงทุนแบบ Multi Asset Income Fund เป็นการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั้งหุ้น ตราสารหนี้และสินทรัพย์ทางเลือกที่ให้ยิวที่ดีเนี่ยนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงในช่วงที่ตลาดยังคงผันผวนได้ ขณะที่ก็สามารถหาผลตอบแทนในระดับที่น่าสนใจได้เช่นเดียวกันบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำกองทุนตระกูล เค เอฟ Income เค เอฟ ซี Income เค เอฟ เอ็ม Income และ เค เอฟ เอ Income นั่นเองค่ะ ส่วนประเทศไทยเราเป็นยังไงกันบ้างช่วงที่ผ่านมานะคะ มาเริ่มต้นดูกันที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ค่ะ และมีการออกมาประเมินนะคะว่าเศรษฐกิจไทยจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงกว่าที่คาดกันไว้ โดยมีการคาดการณ์ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นอกจากนี้นะคะทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็ยังออกมาปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงนะคะ จากติดลบร้อยละ ห้าจุดสาม เป็นติดลบร้อยละ แปดจุดหนึ่ง และก็ปรับลดคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปจากติดลบร้อยละหนึ่งมาเป็นติดลบร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด อย่างไรก็ตามค่ะ การเติบโต จี ดี พี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยได้ถูกปรับขึ้นจากร้อยละสามเป็นร้อยละห้านะคะนอกจากนี้นะคะ คณะกรรมการยังแสดงความกังวลต่อการปรับตัวแข็งค่าของเงินบาท และระบุว่าจะมีการติดตามพัฒนาการเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยดังนั้นช่วงนี้นะคะ ใครจะปรับพอร์ตการลงทุนในไทยเนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยค่ะ บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำกันในหลากหลายกองทุนนะคะ เริ่มต้นกันที่ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา การลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางนั้นถือว่าได้รับประโยชน์บางส่วน จากการลดลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุไม่เกิน ห้า ปี อย่างไรก็ตามผลตอบแทนโดยรวมนั้นได้รับผลกระทบจากส่วนต่างอัตราผลตอบแทนของหุ้นกู้เอกชนที่ปรับตัวสูงขึ้นตามความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในระยะสั้นนะคะสำหรับแนวโน้มในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้าจากนี้เนี่ยก็คาดการณ์กันว่าส่วนต่างอัตราผลตอบแทนของหุ้นกู้เอกชนส่วนนี้จะเริ่มทรงตัวภายหลังจากที่รัฐบาลนั้นผ่อนคลายมาตรการปิดเมืองมากขึ้นเป็นลำดับ จึงทำให้คาดการณ์ผลตอบแทนจากการลงทุนของกองทุนกลุ่มนี้นั้นมีความน่าสนใจ โดยเฉพาะสำหรับเงินลงทุนระยะยาวที่ไม่ได้ต้องการสภาพคล่องในระยะสั้น อย่างเช่นกองทุน เค เอฟ เอ็ม ที เอฟ ไอ ซึ่งแนะนำลงทุนในกรอบ หก เดือนขึ้นไปกองทุน เค เอฟ เอ Fix ขีด เอ แนะนำกรอบลงทุน หนึ่ง ปีขึ้นไป และกองทุน เค เอฟ เอ็น Fix แนะนำกรอบลงทุน สอง ปีขึ้นไปค่ะ หรือถ้าใครเลือกไม่อยากปรับสัดส่วนเองก็ไปแนวทางกองทุนผสมซีรีส์ชีวิตดีดีได้เลยค่ะ กองทุนผสม เค เอฟ Happy A เค เอฟ Good และ เค เอฟ Super เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ทั้งตราสารหนี้และหุ้น รวมถึง REITs กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาวะตลาดสำหรับ เค เอฟ Happy A จะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐไทย โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องและมีคุณภาพสูงเป็นหลัก โดยผู้จัดการกองทุนนั้นได้มีการพิจารณาปรับลด duration ของพอร์ตลง หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในเดือนพฤษภาคม เหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า สำหรับ เค เอฟ Good และ เค เอฟ Super ในส่วนของตราสารหนี้ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการทยอยปรับสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้ภาคเอกชนลง ให้อยู่ในระดับไม่เกินร้อยละหกสิบ ของน้ำหนักการลงทุนในตราสารหนี้ โดยยังคง duration ไว้ระดับใกล้เคียงเดิมในส่วนตราสารทุน กองทุนมีการเพิ่มน้ำหนักในหุ้นที่มี Market Cap ขนาดกลางขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงเน้นการลงทุนในหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่ มีฐานะทางการเงินและผลประกอบการที่แข็งแกร่ง ช่วยให้กองทุนนั้นมีสภาพคล่องในการซื้อขายสูง ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณ บลจ.กรุงศรีจึงแนะนำว่าการพิจารณาการลงทุนนั้นควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเมื่อยามเกษียณนั่นเองค่ะ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้นค่ะ และนี่ก็คือโอกาสการลงทุนดีๆนะคะ ที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากทุกท่านกัน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ